สบายดีพี่น้องวัสกุสุคน มื้อนี้อ้นกะ พาพี่น้องมางมหอยคือเก่าพี่น้อง มาหางมหอยจูบ น้ำก็ขึ้นหลายกว่ามื้อนั้น น้ำหลายกว่าเก่า มากันกะเบิดเด็กๆหน่อยก็มานำ
สบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้ำเย็นฉ่ำเลย
ไปบัดนี้ไปเบิ่งอ้นหาหอยกันเลยพี่น้อง
วันนี้กาสะอ้นเพิ่นสิลงไปงมพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่บ่แม่อุ่น
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุทุกคน มาหาหอยกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำมันอยากมากเนาะน้ำมันหลาย
เด็กแม่ตาหอยนี่
มามา
เด็กๆก็เก็บหอยนำเบิ่งดูพี่น้อง
เก็บเก็บก็เก็บ
ก็พอมีอยู่เนาะ
พี่น้อง
นี่อยู่มาพี่
นี่หอย
งมละพี่น้อง น้ำใสอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็ขึ้นมาอยู่เนาะขึ้นมาแคมๆ
พอได้เห็นหอยเนาะแม่เนาะ
นี่นี่แถวนี่นี่
โอ้ย โอ้ยเอานี่ออกซะเพราะว่าหอย
เอาง่าออกรถ
นี่แม่แม่แม่นี่
หอยมันบ่เต้นออก
โดย
แม่ตาอยู่พี่
เอาลูกอาจับให้แม่น
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แคมๆนี่เอ้ย น้ำก็อยากเลิกได้พี่น้องเอ้ย ไหลอยู่ได้ฝนตก
อยู่หัวซะดอก
ฮะ
บ่เด็กน้อยอะนะ โอ้ยน้อยเบา
พากันขึ้นไปเทิงลูกไว้เร็ว
ไปลงไปนั่งท่าอยู่รถไป
นั่งถ่ายอยู่รถกูลูก
เลาะเก็บแคมๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบุกล้าลงไปลึกน้ำมันหลายพี่น้องเอ้ย
น้ำลายดีเลยค่ะหอยฮะ มึงก็เด้อ
น้ำใสเด้
ป้า น้ำใสแล้วก็เย็นขนาด
อืม
ถึกใจเด็กน้อยเด้อพี่น้องขันมาแนวนี้นะ
อยากเล่นอยู่ค่ะบุพาบุกล้าให้เล่นพี่น้องเอ้ย
เอออยากเล่นนะฮะ เบิ่งให้ปลาว่านนี่อยากลงแห้งแล้วเบิ่งทรงนะ
เออ
ถ้าแม่เฮ็ดคลิปแล้วก่อน
พังพังไปซื้อนึกว่าปลาวาน
เฮาก็
เออ
ลุง
แม่ตา
แต่ว่าใช้ลุง
แม่ตา
แปลว่าซ้ายลุงบ่ลูกฮะมันยังลูก
ใช้ลุงกระโดดน้ำ
มันยังมันยัง
ดูดน้ำดูดให้อายเบิ่งแน่ว่าสิดูดได้จักกิโลเมตร
พี่พี่แถว
ใช่
นี่นี่
เป็นคน
เห็นไหม
บ่แม่นใช้ลุง ลุงก็บ่อายกว่าว่า
วันนี้เพิ่นมาในแนวขาสั้นเนาะ
โอ้ยเตรียมพร้อมมาใส่ใส่ขาสั่นมาแล้วกัน
<laughs>
อัน สีพาเด็กน้อยเล่นน้ำเลยนะพี่น้อง
บุกล้าให้เล่นดอกน้ำแบบนี้เนาะ
อืมมีแต่เล่นพร้อมผู้ใหญ่เท่านั้น เอาหาหอยไปพี่
นี่นี่เด้นี่เด้
ใส่
นี่ อืม
ทางสวนทางอันหมองเขาลงทางนั้นเนาะเขา
เออไปไปเบิ่งไป
โอ้ยเลิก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 
เลิกบ่
แนมเบิ่ง
แคมแคมหันได เออมองนี่
คือว่าเลอะ
แต่ก่อนมันเป็นบอนนั่งก็ยังคอมาเลิกหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเขาจะย่างไปทางฝุ่นเอาเนี่ย
ตอนนั้นเพียงอันนั้นไอ้หนึ่งเพียงแอวไอ้ตอนนั้นก่อนที่แม่ผม
อืม นั่งท่าอยู่นี่เด้อพวกเจ้าเด้อ
อ้าวที่แม่สิไปใส่แล้ว
มางมทางพี่ เพิ่นเอาอยู่แคมได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปแคมๆนั่นอีกเหรอไอ้อ้น อืม น้ำก็เย็นดีแท้ๆคันอยู่ว่างเลิกหลายก็คือสิบ่มีหอยเนี่ยมันต้องขึ้นมาอยู่แถวนี่แหละแคมๆนี่แหละ
เลิกไลฟ์กับบ่มี
เอาพอได้อัน ได้จักถ้วยหนึ่งนี่นะเนาะ
งมมือนี่กับมืออื่นพอแล้วได้กิน
อืมแช่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอองมขึ้นไปแถวเทิงๆนั่นแหละ
ที่นี่
หอยย่ามนี่ก็อยากมาร์กอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอยากพี่อยู่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ขึ้นมาหาไข่ หอยจูบ
เออปีนได้แล้ว ไอ้ดีเท่านั้น
พอได้อยู่บ่
ได้
น้ำก็ดีพี่น้องเอ้ย ไหลแห้งอะลีพี่น้อง คันอ้วนขึ้นนุดนี่ลงนี่คือสิบ่ตีงดอก
เออไอเห็นดู
ไปทางสวนนั่น
มันตึงมันที่เนี่ยเนาะ
ไปแล้วพี่น้อง ย้ายฝั่ง
ปลานะจนเห็นตัว
อืม
หอยย่าง หอยย่าง
เด้เด้เด้ในแถวนี่
ย่างมา
น้ำกระสายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แถวแคมๆขึ้นมาทางนี้นี่ หน่วยใหญ่ๆ
ย่างลงมาด้วย
หน่วยน้อยละบ่เอาเอาแต่หน่วย ใหญ่เอาหน่วยพอดีกิน น้อยหลายกะ ปะไว้ให้มัน พ่อแม่แพร่ลูก
ปล่อยให้มันใหญ่หน่อยน้อย
อืม
นี่น้อย อันตัวใหญ่ผัดให้มันแผ่แผ่พันธุ์
แม่น
เลยก็เซยเลยสิบ่ได้กิน เอาตัวเป็นสาวเอา
<laughs>
เขากินหอยตัวเป็นสาวเอา
เข้าไปแล้วพี่น้อง อ๋อเอาระวังเด้ สิบ่ได้ย่างลงไปนำเด้อยาน
อู้ปลา
ปลาอีหยัง
ลุดไปแล้ว
โอ้ มาหางมหอยสิได้ปลามันก็ดีตัว
งมไปงมมาได้ปลาคอใหญ่เขาวะ กระปู
เห็นหยังเอาหมดช่วงนี้
ลงน้ำก็ได้หอย ได้ปูได้ปลาแล้ว
<laughs>
มันเลิก
หางมเอาพี่น้องเลย
น่ะ ลี่ในป่าหญ้าได้ดิ
อืม
มากหน่วยน้อย
เลือกเอา
นี่ดิ
ไปบอกไปวางเฮาอันหาทำอีกบ่
เดี๋ยวเอานี่ก่อน ลี่น้ำปลาหญ้าหนูเกิด
อืม แม่นแท้ใด
อืมแม่นแท้นะ เด็ก
อืม เฮาสิเมาเห็นแต่ตูมบ่ได้ได้เนาะต้องงม
งมเอา
เบิ่งน้ำวังนี้ความ
อืมหอยอันนี้นะ หอยยังรถอันนี้
หอยจิหอยจิ เบิ่งน้ำเขาวนแท้พี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อเด็กๆเด้ออย่าลงมาเด้อลูกเด้อ
เบิ่งผู้ ฝนตกใส่สองสามมื้อนึงได้พี่น้องเอ้ยนี่ แต่ก่อนมันก็แห้งเป็นตาลิ่นคือคลิปก่อนนั่นแหละเนาะ
อืม ลงรอยสิค่ะ น้ำไหลแห้งนะ
แห้งเลย
อย่าลงมานะจ้าเด็กๆนะจ้า
ไปบ่ไปเบิ่งวางเฮาอัน
ไปไปเอาวางหัน
ไปอีกฝั่งเลยพี่น้อง
ว่ามีผู้ที่เลิกขักแล้วมั้ง
เลิกแท้ใดบางนี่ลูกเอ้ยอย่าลงมาได
เลิกขักแท้
เลิกคักแท้เด้อบาง ฮะ อยู่นี่เด้อถ้าอยู่นี่ถ้าอยู่ห่มนี่ลูก
มาหาหอยเด้อจ้า
น้ำขึ้นมาฮอดพี่พี่น้องเอ้ยแต่ก่อนบ่ได้ขึ้นมาฮอดพี่
ก็มีทางไปทางนั้น
อืม
งมเอา
นี่เด้นี่เด้นี่นี่แคบๆนี่เอ้ยอ้น
เออนี่นี่นี่นั่งนี่แหละ
อืม มีอยู่พี่น้องเอ้ยหอยก็เด้ ต้องงมเอาน้ำปลาหญ้านั่นแหละ เฮาก็เอามือแส่ไว้ก่อนเนาะ
อืม แช่ก็กินบ่ได้แล้ว
นี่เด้อืม
เอามาเอามา นั่งนั่นนี่เลยเลยไป
อืม
จึงได้หักสิ
เอาที่สบายใจ
พาเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่พี่น้อง
เฮาต้องน้ำมันขุ่นแล้วมันก็บ่อยากเห็นหน่วยมันแต่ต้องได้งมเอาเนาะ
อืมงมเอาเลย จุ่มๆอยู่ได้ค่ะเพิ่นนี่
อืม สินะ เลือกเอา อืม อืม
มันก็บ่ได้ลงเลิกดอกอยู่ในตื้นๆนี้
อืมพุ่นแถวแคมๆพุ่นก็แห้ง หน่วยใหญ่ ทางนั้นแห่งน้ำไหลแห้งพี่น้องมึง ดอนนี้หนุชก็ยังบ่เคยลงจากเทื่อคือสิเลิกดอนนี้เบิ่งจากน้ำไหล
เลิกแล้ว
แดดก็อยากส่องนะเด้อพี่น้อง ชาวอ้นเพิ่นก็นั่งเลยแหละ <laughs>
อย่างหามันบ่เห็นได้สักคำบ่เห็นแล้วนี่
ได้เลือกเอาเลย
อืม
งมบาทหนึ่งนี่ได้ภาพสี่ภาพห้าเนาะไอ้อ้น
โอ๊ะ
แม่นหยังเด้บัดนี้ น้ำ อืม
มางมหอยเด้อจ้า
<laughs>
<laughs> งมหอยงมหอย
ต้นไม้ลำแสงบ่ฮะ แม่ต้นไม้ลำแสงบ่ฮะจำเป็นแบบ
อ้าวหลุดอีกได้ได้เสือกนี่เลย
แม่ต้นไม้ลำแสงบ่จำเป็นแบบ
ฮะต้นไม้ลำแสง
ต้นไม้ลำแสงบ่จำเป็นแบบ
แม่นต้นอีหยังน้อบาดนี่
แม่คือบ่ฮู้จักลูก
ต้นไม้ลำแสงบ่เป็นอย่าง
จักแล้วแม่สิไปฮู้ต้นไม้ลำแสง
อืม ไปฮู้มาแต่สิได้แล้วบัดนี้ต้นไม้ลำเสกนะพี่น้องเอ้ยน้องลุงว่า นุชก็อายุปูนนี่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ต้นไม้
ต้นไม้ลำแสงจะเอามาแต่ไสลูก ฮะ อ้าวเฮาก็บ่ฮู้แหละก็ว่า จะบ่ฮู้แม่สิฮู้บ่ลูก
เอามาแต่ข้ามที่เขาเอิ้นเหรอ
อืมก็เอามาแต่คำที่เฮาเอิ้นนั่นละ นี่เด้นี่มันพันกันอยู่นี่นะ
อีแม่
เฉยๆ
นี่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 เอ้ยเอ้ย
จะเห็นได้ว่าแสงตะเวนมันส่อง
อืม ก้อนๆกันอยู่แคมๆ
ค่ะกระโตแม่นุชก็ยังลำแสง
เหมาะ กระตูแม่นุชก็ยังลำแสงว่าซั่นเด้
อ๋อแสงแดดส่องนะลำแสง
เออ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  ไปทางผู้
ห่านกินงมมาก็ได้ <laughs> พักขะแยงบ่นุช
บ่แม่น บ่แม่นผักขะแยง โอ้ พลาดเด้อ
นุช
พุ่นน่ะ พี่น้อง เต็มกำหนึ่งพี่น้องเอ้ย นุชสิบ่ได้ไปได้ทางมันมื่นพี่น้องเอ้ย
อืม
หลายวะโอ้อยู่ในอันพื้นอันนั้นพุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้องฮือขึ้นมาเป็นแผ่นอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเก็บเอาเก็บเอาเอามันพอกิน
อืมนุช
ฮะ
หอยหอยนุช
หอย
หอยอะไรนุชเอ้ย
อืมหอย
หอยแท้มีแต่หอยพี่น้องเอ้ย
อืมฮือขึ้นฮือขึ้นอยู่ตามหันแหละเออ
หอยน้อยได้หลาย
น้อยๆเฮาก็บ่เอา
เพิ่นน่ะก่อนนุช
มื่นมื่นไปบ่ได้
ระวังเด้อจ้า
มันสิอยู่ตามนี่แหละพี่น้องบ่ลงไปก็ได้บางนั้นเลิกเลาะเอาแคมๆ
น้ำนี่ก็เย็นคักแต่ได้
อืมบ่ลงไปได้เลิกได้บ่มีดอกอยู่นั่นมีบ่ปิดอายุง่าอันนี้เนาะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวพาเด็กๆเล่นน้ำได้บัดนี้เบิ่งห้อยก่อน
ไล ค์กดแชร์ช่องน้องลุงคนน่ารักเลยด้วยจ้า
เครื่องของอันนี้กะ แกงสำนี่กะเหลือแหละเฮาสองคนเฮา
บ่อยากเห็นปานใดพี่น้องเออได้อยู่
สองเฮือนกะบ่เบิดเผื่อเฮาเผื่อน้ำเผื่อผักเผื่อหยังเนาะ
แม่
แม่น
สาย
หลายเติบ
สกลด้วย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า แล้วก็ฝากช่องน้องลุงคนน่ารักหน่อยเด้อจ้า บ๊ายบาย
ใส่ข้าแขกบ่าวสกลด้วย
<laughs>